พื้นหลังสีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความเรื่องราววัฒนธรรม ภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเรียนขี่โน้ตบุ๊กปรากฏข้อความการศึกษา พันกระแสความเคลื่อนไหวภาพแม่น้ำปรากฏข้อความการเมือง ภาพร้านสีขาวปรากฏข้อความประเพณีเกาะติดประเด็นภาพเคลื่อนไหวที่ท่าเรือปรากฏข้อความสังคมพื้นหลังสีขาวมีโลโก้ NBT อยู่กลาง ข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความมองอีสานผ่าน NBT
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ทาง NBT สิบเอ็ด ที วี อีสาน กดหมายเลข สิบเอ็ด ในระบบดิจิทัลค่ะ ก็สามารถมาพบกับรายการของเราได้นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทาง Facebook Fanpage NBT สิบเอ็ด ที วี อีสานค่ะ เรามี live stream นะคะ รายการนะคะ รวมถึงข่าวสารดีๆ ที่หน้า Facebook Fanpage ของเราค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักกับวันสำคัญวันหนึ่งของบ้านเรานะคะหรือว่าทั่วโลกด้วยเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือในวันที่เก้าธันวาคมของทุกปีค่ะ ทางสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น นะคะได้กำหนดนะคะให้เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลค่ะซึ่งถือเป็นการ สร้างกระแสที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าทั่วทั้งโลกค่ะมีการออกมาต่อต้านเรื่องของการคอร์รัปชันหรือว่าการทุจริตนะคะเช่นเดียวกันกับในประเทศไทยค่ะเราก็ได้เดินหน้านะคะในการขับเคลื่อนเรื่องของการต่อต้านการคอร์รัปชันมาอย่างยาวนานค่ะและในครั้งนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะว่าทิศทางในการแก้ไขปัญหานี้นะคะหรือว่ารูปแบบของการจัดการเราควรจะต้องทำอย่างไรเพราะว่าครั้งนี้นะคะเขาบอกว่าคนไทย ไม่ทนต่อการทุจริตแล้วค่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมพูดคุยกันค่ะทางรายการนะคะได้รับเกียรตินะคะจากท่านดรฉลาดขามช่วงค่ะท่านประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตสภาผู้แทนราษฎรและท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอวยชัยวัฒนาประธานเครือข่ายปปชภาคประชาสังคมแห่งประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าวันที่เก้าธันวาคมของทุกปีนะคะก็ถือว่าเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะคะและ เราจะได้ยินเป็นประจำนะคะว่าคนไทยไม่ทนต่อการทุจริตแล้วแต่ทว่าก็อาจจะยังมีเรื่องของการทุจริตมาให้เห็นอยู่บ้างๆอยู่อยู่เนืองๆนะคะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนสิ่งที่เราต้องเผชิญมาโดยตลอดเลยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะพูดคุยกับท่านอาจารย์อวยชัยก่อนนะคะว่าความเป็นมาของวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลค่ะอาจารย์ทำไมเขาถึงต้องกำหนดให้เป็นวันที่เก้าธันวาคมคะอาจารย์
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน คุณนุดี ท่านดรฉลาด ผมก็มาบ่อยในฐานะ ประธานคณะกรรมการ ขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารลุ่มน้ำชี ก็ต้องรับผิดชอบในการสื่อสารกับพี่น้อง ผ่าน NBT อีสานวันนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์
ค่ะ
วันนี้เป็นเป็นวัน วันสำคัญที่เราต้องย้อนไปถึงวันที่เก้า ธันวาคมวันที่เก้าธันวาคม ซึ่งเป็นวัน
ค่ะ
ต่อต้านคอร์รัปชันสากล หรือชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันโลก
อืม
ความเป็นมาก็คือปัญหาคอร์รัปชันเกิดขึ้นในโลกนี้ มากมายมหาศาล
ค่ะ
จน ทั่วโลกอดรนทนไม่ได้
อืม
จึงได้ประชุมในองค์การสหประชาชาติ ตั้งอนุ สนธิสัญญาของสหประชาชาติขึ้น เขาประชุมร่วมกัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่เมืองเมริดาประเทศเม็กซิโก เมื่อวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็ ลงนามในสนธิสัญญาร่วมกันขณะนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศ ตอนนั้นมีสมาชิกสหประชาชาติ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศ ซึ่งปัจจุบันมี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ ก็เลยเป็นที่มาของวันต่อต้านคอร์รัปชันโลก เขาใช้ชื่อว่า Anti International Anti Corruption Day
ค่ะ
และก็มีปฏิญญาสำคัญก็คือ United Against Corruption for Development Peace and Security คือแปลว่า
อื ม
ความเป็นเอกภาพของการต่อต้านต่อต้านคอร์รัปชัน
ค่ะ
เพื่อการพัฒนา สันติสุข สันติภาพและความมั่นคงปลอดภัยของโลกนี้ หลักการสำคัญของ การทำอนุสัญญานี้ก็คือ ประเด็นแรกเขาให้ถือว่า มาตรการ การป้องกัน ทุกประเทศต้องป้องกันปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาหลักอันดับแรกของตนเอง
อื ม
ประเด็นที่สองก็คือต้องบัญญัติความผิดทางอาญา ทุกประเทศต้องถือว่าปัญหาทุจริตคอร์รัปชันคือ ความผิดทางด้านกฎหมายอาญา และประเด็นที่สามเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่ง ทุกประเทศจะต้องให้ความร่วมมือในการทำให้อนุสัญญามีผลในทางปฏิบัติจริง แล้วก็ส่งผลให้มีการปฏิบัติจริงในทุกๆเรื่องในประเทศของตัวเองด้วย ซึ่งประเทศไทยเราก็ขับเคลื่อนมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้การขับเคลื่อนนี้บรรลุผล เราก็มีหน่วยงาน ที่ต้องจัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญตามอะไรต่างๆมากมายเช่นสำนักงานปปช สำนักงานปปชนะครับและก็มันสืบเนื่องมาก็คือ ทุกประเทศได้รับการประเมินเรื่อง ความโปร่งใสระดับโลก ปรากฏว่าล่าสุดนี้ ประเทศไทยเรา จากการทุจริตคอร์รัปชัน ทุกครั้งผ่านมานะครับประมาณสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
สอบตกทุกครั้ง
อืม
คะแนนในการประเมินก็คือคะแนนเต็มร้อย ประเมินในด้านการปฏิบัติการประเมินในด้านการร่วมมือในการ ความโปร่งใสในการประมูลการทำอะไรต่างการความร่วมมือในด้านประชาธิปไตยในการมีส่วนร่วมประชาชนการบังคับใช้กฎหมาย เขามีผู้ประเมินมาจาก องค์กรระดับโลก
ค่ะ
ปรากฏว่าย้อนหลังไปก็คือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ย้อนลงไปถึงถึงอดีตปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะ ประเทศไทยเราเนี่ยได้สามสิบห้าคะแนน ถ้าเป็นนักศึกษาก็สอบตก แล้วก็อันดับที่ร้อยเอ็ดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราได้สามสิบหกคะแนนอันดับตกลงไปอยู่หนึ่งร้อยสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้สามสิบห้าคะแนน อันดับหนึ่งร้อยสิบ ประเทศอื่นเขายกระดับขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้สามสิบหกคะแนน กลับมาอยู่ที่ร้อยเอ็ด จังหวัดของท่านฉลาดของหนูดีกับของผมพอดี และปีนี้เขาประเมินของปีหกหกนะครับ
ค่ะ
เขาประกาศเมื่อต้นปีนี้ เราได้ สามสิบห้าคะแนนอันดับร่วงลงไปหนึ่งร้อยแปด
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงในระดับอาเซียน สิงคโปร์อันดับหนึ่ง แปดสิบสามคะแนน มาเลเซียห้าสิบคะแนนเวียดนามอันดับสาม สี่สิบเอ็ดคะแนน หลังจากมีการจำคุกตลอดชีวิตนักธุรกิจรัฐมนตรี ประเทศไทยอันดับสี่ สามสิบห้าคะแนนอินโดสามสิบสี่ฟิลิปปินส์สามสิบสี่คะแนน ลาวยี่สิบแปดกัมพูชายี่สิบสองเมียนมายี่สิบ แต่ถ้าในลำดับโลกผมคิดว่าประชาชนท่านผู้ชมท่านฉลาดหนูดีก็คงจะสนใจ อันดับหนึ่งปีนี้ จากฟินแลนด์อันดับหนึ่ง เดนมาร์กแซงขึ้นมาเก้าสิบคะแนน
อืม
เกรด A เลยครับ ฟินแลนด์แปดสิบเจ็ดคะแนนอันดับสอง A นิวซีแลนด์อันดับสาม แปดสิบห้าคะแนน อันดับสี่นอร์เวย์ แปดสิบห้านะครับแปดสิบห้าอันดับสี่สวีเดนแปดสิบห้าอันดับสี่สิงคโปร์ก็แปดสิบห้านะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีประเทศถัดมาก็คือสวิตเซอร์แลนด์ ก็ได้แปดสิบสี่ เนเธอร์แลนด์นะครับแปดสิบสองเนเธอร์แลนด์แปดสิบสองนะครับอันดับแปดอันดับเก้าลุกเซมเบิร์กแปดสิบเยอรมนีแปดสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วดูสถานการณ์บ้านเรานี่ก็ดูเหมือนคะแนนไม่ค่อยขยับไปหน้ามาหลังอะไรเลยนะคะ
ของประ ไม่ค่อยขยับ ในฐานะที่เป็นประธานเครือข่ายปปชภาคประชาสังคมแห่งประเทศไทยและภาคอีสาน
ค่ะ
ทำงานมาไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปี สร้างเครือข่ายทั่วประเทศ มันไม่ไปหน้ามาหลัง
อืม
มันน่าสลดหดหู่
ค่ะเพราะเหตุนี้หรือเปล่าคะก็เลยทำให้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะคะถึงได้มีการกำหนดให้มีคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตขึ้นค่ะท่านดรฉลาดคะในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการที่การป้องกันและปราบปรามการทุจริตสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยค่ะท่านมองว่า การที่คณะกรรมการชุดนี้ค่ะมีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการปราบปรามการทุจริตมีบทบาทสำคัญยังไงต่อบ้านเมืองเราบ้างคะ
ครับขอกราบสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ที่เคารพผมฉลาดขามช่วงนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทาง เอ็ม บี ที ขอบคุณท่านดร.ชัยที่ที่เกียรติมามาร่วมรายการความจริงวันที่เก้าธันวาคมเป็นวันสำคัญ
ค่ะ
ผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ของสภาผู้แทนราษฎรนี่ เป็นองค์กรหนึ่ง ของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ
ค่ะ
เราตั้งขึ้นตามข้อบังคับของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ตั้งขึ้นตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ว่าในเมื่อฝ่ายนิติบัญญัติ เราจะต้องมีหน่วยงานที่มีการที่ในการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
อืม
ซึ่ง อาจารย์อวยชัยได้ ได้เรียนพี่น้องท่านผู้ชมว่าสถิติการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทย เป็นประเทศที่อยู่ระดับกลางๆ เป็นประเทศที่กำลังพัฒนา
ระดับท้าย ท้ายครับท้าย
นะครับและเป็นประเทศที่ที่กำลังจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อันเห็นว่าการสถิติการ ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย มันมีภาครัฐซะส่วนใหญ่ นะครับภาครัฐเกิดจากการจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
การที่แสวงหาผลประโยชน์
ค่ะ
ความจริงเกิดไม่ใช่เกิดจากกฎหมาย ไม่ไม่ใช่เกิดจากแต่เกิดเกิดจากตัวคนนี่แหละ
ค่ะ
เกิดจากกิเลส นะครับเกิดจากข้าราชการ
อืม
ที่มาแสวงหาผลประโยชน์เกิดกิเลส นะครับ เงินนี่ไม่เข้าใครออกใครแต่ว่าสิ่งที่เงินจะได้ก็ให้ได้ตามวิธีทางของวิชาชีพ นะครับไม่ใช่ได้ได้โดยทางรัฐ
ค่ะ
อันกรรมการก็มีหน้าที่ในการ ซึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนสามสิบห้าคณะครับมีเรามีกรรมการ ซึ่งมาประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่ทั้งหมดสิบห้าท่าน มาจากสัดส่วนพรรคการเมืองเกือบทุกพรรคการเมืองนะครับพรรคการเมืองในคัดเลือกคัดสรรว่าบุคคลที่จะมาทำหน้าที่ คณะกรรมการนี้มีการตรวจสอบ นะครับประวัติที่มา ว่า ความเป็นมาของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาเป็นกรรมาธิการเนี่ย มีภูมิหลังอย่างไรบ้าง ไม่ใช่ตั้งมาแล้วไปไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้นอีก อ่าเป็นมือมืออาชีพที่มาตบทรัพย์เหล่านี้นี่ครับผม ผมมารับหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการนี่ นะครับก็ให้ให้ความคิดให้นโยบายกับเพื่อนกรรมาธิการซึ่ง มีทั้งอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีนักการเมืองที่อาวุโส และเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ว่าเราจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับเราอยู่ในกรรมการเราไม่ไม่มีพรรค เราพวก เป้าหมายของเราคือสร้างธรรมาภิบาล สร้างความ คิดความเข้าใจของพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องข้าราชการทุกหมู่เหล่า สร้างความ ความรู้ภูมิรู้ให้กับพี่น้องประชาชนให้มีเข้าใจว่าการที่จะส่งเสริม ความจริงพี่น้องบางทีก็ รู้เท่าไม่ถึงการ เป็นการส่งเสริม อาจจะได้ประโยชน์นะครับ โดยวิธีทางลัด คือคนเราชอบสบาย เห็นไหมครับไปต่อใบขับขี่ นะครับไม่ต้องรอคิวมาก นะครับไปไปทางลัดให้ผลประโยชน์
อืมอืม
แม้แต่การที่เกิดขึ้นนะครับที่อุทัยธานีนี่ รถรถบัสที่พาเกิดไฟไหม้นี่
อื ม ค่ะ
ผมก็เชิญมาตรวจสอบ ปรากฏว่ารถที่เกิดไฟไหม้เนี่ยอายุห้าสิบสามปี นะครับพอๆอายุพวกผม ผ่านการตรวจสภาพมาได้อย่างไร นะครับกำลังสอบสวนอยู่มีเรื่อง
อืม
ทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับวันวันที่เก้าธันวาคมเป็นวันสำคัญ วันภาษาไทยว่าวันทุจริตโลก
ครับ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษว่าคอร์รัปชัน สมัยก่อนใครพูดว่าคอร์รัปชันนี่เป็นคนทันสมัย นี่ทับศัพท์นักเรียนก็ทราบว่าคอร์รัปชันนะครับที่ทั่วประเทศก็มีการจัด รณรงค์มีเครื่องหมาย
อา
เครื่องหมายนี้หมายว่าเราไม่รับ
ตรงนี้ ค่ะ
ให้รับรับต้องกิเลส กิเลสจะตก
อืม
ใจต้องแข็งนั้น
ค่ะ
หัวหน้าส่วนราชการทั้งหลายโดยเฉพาะผู้มีหน้าที่จะซื้อจะจ้าง จะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ว่าเรามีหน้าที่ในการรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่มารักษาประโยชน์ของตัวเองและครอบครัว เหล่านี้นะครับถ้าทุกคนคิดได้
อืม
ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในประเทศก็เบาบางลง
ค่ะ
ไม่ต้องเหนื่อยถึงองค์กรเอกชน ซึ่งพี่น้องธรรมาภิบาลทั่วประเทศ พี่น้องปปชทั่วประเทศไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย นะครับการสอบสวนกับสอบสวนพวกเดียวกันทั้งนั้นแหละ นะครับบางคนไปสอบสวนเจอ รูปหน้าปะจมูก ปัญหาคอร์รัปชันก็ไม่บรรเทาเบาบางลง
ค่ะ
นะครับบางทีไปสอบสวนแล้วก็มีส่วนได้เสียไปด้วยกันเลยก็มี
อื
นะครับผมก็พยายามสอบสวนในเรื่องกรรมการที่มาร้องเรียนเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
ม
เป็นเรื่องของหน่วยงานของรัฐซะมากกว่า
ค่ะ
นะครับส่วนเอกชนต่อเอกชนนั้นไม่ค่อยมีนะที่ที่สอบถามเบื้องต้นว่าทำไมทำไมเกิดกับหน่วยงานของรัฐท่านท่านวิชัยเพราะว่าคนไทยชอบความสบาย
ค่ะ
นะครับชอบชอบทางรัฐ
อืม
โดยที่ โดยที่ที่เห็น เกิดขึ้นก็คือ ถ้าองค์กรใดมีเรื่องหน่วยงานใดมีเรื่องการ จัดซื้อจัดจ้าง องค์กรใดมีหน้าที่เรื่องการอนุมัติ สนับสนุนเหล่านี้นะครับจะไม่เป็นตามกระบวนการ จึงเกิดการกระบวนการทางรัฐ อันลำพังและกระบวนการทางรัฐนี่อยู่เฉยๆเขาไม่ทำให้หรอกครับ ต้องมีสิ่งที่เรียกว่ามันมีสิ่งติดปลายนวมไปด้วย
อืม
แล้วก็ผลประโยชน์
ค่ะ
ผลประโยชน์เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดความเคยชิน นะครับได้คนนี้แหละคนต่อไปต้องได้ ถ้าถ้าคนที่สมประโยชน์แล้ว ไม่ปัญหาก็ก็แล้วไป แต่คนที่ได้ไปแล้วเจอพี่น้องประชาชนที่ที่ทำตามขั้นตอนเขามีความซื่อสัตย์สุจริต มีความเป็นธรรมในหัวใจนี่นะครับข้าราชการก็ไปเจอเรียกร้องมาก็เกิดความการข่มขู่ นะครับอย่างเห็นข่าวทีวีทุกวันเนี่ยนะครับ แม้หลายกรรมการได้คิดว่า ข้าราชการท่านผู้น้อยเนี่ยอย่างตำรวจ เราไม่ว่าใครนะครับ ถึงขนาดว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้ตำรวจ กรรมการได้ข้อสรุปว่าจะเพิ่มอย่างไรก็ตาม ถ้าตราบใดที่ไม่มีธรรมาภิบาล ตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่ นะครับการเพิ่มไปไม่ประโยชน์ยิ่งไปเพิ่มให้ความร่ำรวยเข้าไปอีก
ค่ะ
นะครับบางคนว่าให้เงินเดือนเพิ่มขึ้น จะมีเงินเติมน้ำมันไปหารีดไถมากขึ้น
อืม
เหล่านี้นะครับท่านก็ฝากพี่น้อง คนไทยประเทศครับต้องร่วมมือกัน ลำพังหน่วยงานของรัฐ องค์กรเอกชนทั้งหลายนี่ครับช่วยกันป้องกัน
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ได้ผลถ้าพี่น้องไม่ความร่วมมือ นะครับหน้าที่หลักของพวกเราก็คือ
อืม
คือไม่อยากสอบสวนนะครับป้องกันเป็นการป้องกันมากกว่า
ค่ะ
นะครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน เราจัดสัมมนาเกือบทุกจังหวัด นะครับไปนำพี่น้องมาให้ความรู้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าท่านจะต้องเป็นหัวหน้าหน่วยงานที่มีธรรมาภิบาล มีความเป็นธรรมในใจว่าท่านมารักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนท่านมีเงินเดือนอยู่แล้ว นะครับท่านไม่ต้องไปแสวงหาความร่ำรวยเพิ่มเติม เพิ่มเติมอีก นะครับหลายคนก็ประสบความสำเร็จกับเกษียณอายุราชการไปแล้วนี่ครับไม่ไม่ไม่หลอกหลอน นะครับหลายคนเกษียณอายุราชการแล้วนอนไม่หลับผวากลัวกรรมเก่า นะครับที่ทำไว้ทุกคนรู้ตัวเองว่าทำอะไรผิดทำอะไรถูกครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่นะคะก็คือการที่จะต้องมาป้องกันนะคะเพื่อไม่ให้เกิดนะคะแล้วก็เป็นการสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจนะคะให้กับทุกภาคส่วนด้วยนะคะ
ใช่ครับ เราเราเราสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องครับ
อ่าเป็นภูมิคุ้มกันอืมค่ะ
ป้องกันป้องกันตัวเขาเองแหละ เราป้องกันข้าราชการเนี่ยปราบปรามป้องกันว่าคุณอย่าทำผิด
ค่ะ อ่า
อาคุณอย่ามีกิเลส
ค่ะ
คุณอย่าทุจริตถ้าคุณทำผิดแล้วเนี่ยไม่มีใครช่วยได้
อื
นอกจากตัวช่วยคุณเองนะครับถ้าท่านท่านซื่อสัตย์สุจริต
ม ค่ะ
ท่านก็รับราชการไปตลอดชีวิตของท่านก็มีความสุขในบั้นปลายของชีวิตได้นะครับ
อย่างมีความสุข อืมใช่แล้วค่ะอาจารย์อวยชัยค่ะเห็นด้วยไหมคะว่าที่ท่านดรฉลาดบอกว่า รากปัญหาเนี่ยมันน่าจะมาจากกิเลสมาจากความสบายอยากสบายของคนไทยอาจารย์เห็นด้วยไหมคะ
ก็ ก็คือขยายถึงที่ท่านพูดถึง
ค่ะ
เรื่องปัญหา มาจากคน
ค่ะ
แต่ว่าอยากเพิ่มเติมว่านอกจากข้าราชการแล้ว ฝ่ายการเมืองฝ่ายนักธุรกิจ
ค่ะ
ก็มีส่วนสำคัญ เพราะว่า แต่ว่าปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากคนอย่างเดียวเกิดจากระบบการพัฒนาของโลกนี้ ของประเทศเรา
อืม
แต่ก่อนเราอยู่พออยู่พอกินพอเพียง พี่น้องพึ่งพาอาศัยกัน แต่เมื่อเราพัฒนาตามโลกตะวันตกหลังจาก พัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมแล้ว เราพัฒนาเข้าไปสู่ความ civilization ต้องเงินคือพระเจ้าอย่างที่เคยพูดในหลายๆเทปหลายๆรายการ ต้องหาเงิน
อืม
ต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเพื่อเงิน ต้องเข้าสู่ตำแหน่งเพื่อหาเงิน นักธุรกิจก็อยากจะได้เงินเยอะก็เข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองตั้งแต่ระดับล่างระดับอบตระดับเทศบาลอบจและทางการเมือง เพราะฉะนั้น ปัญหาเหล่านี้ท่านฉลาดเสนอถูกต้องแล้ว รัฐสภาก็ต้องป้อง
อืม
แต่สิ่งหนึ่งก็คือต้องปราบด้วย
ค่ะ
ปราบก็มีรัฐสภาก็กรรมาธิการก็จะส่งเรื่องที่ท่านไปช่วยกันคนละไม้คนละมือทั้งภาครัฐสภาทั้งภาคองค์กรที่รับผิดชอบคือปปชปปทและภาคประชาชนด้วยนะผมทำงานวิจัยเรื่อง การทุจริตคอร์รัปชันของทั้งในประเทศและต่างประเทศของต่างประเทศประมาณสิบกว่าประเทศ ผลสรุป ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่าน พบและพูดก่อนคนอื่นเลย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็คือสร้างคน สร้างคนก็ด้วยระบบการศึกษา ท่านบอกว่าการที่จะทำให้บ้านเมือง ที่ดีนั้น ก็คือ มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ค่ะ
จะทำให้คนดีเป็นคนดีให้คนเป็นคนดีทุกคนทุกทั้งหมดไม่ได้ ทำให้บ้านเมืองปกติสุข เรียบร้อยก็ไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดีเพราะมันเป็นไปไม่ได้ จะต้องส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และก็ไม่ให้คนไม่ดีได้ปกครองบ้านเมือง ถ้าคนไม่ดีก็จะนอกจากจะไม่ปกติสุขแล้วยังทำลายบ้านทำลายเมืองทำลายระบบธรรมเนียมประเพณีสังคมเพราะฉะนั้นจึง ท่านจึงได้ให้มีการปฏิรูปการศึกษา ทุกประเทศที่วิจัยพบไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์กฟินแลนด์สิงคโปร์สวิตเซอร์แลนด์พวกนี้ ปรากฏว่าเขาปฏิรูปการศึกษาทั้งหมด ข้อค้นพบก็คือในบรรดาสิบกว่าประเทศที่คอร์รัปชันน้อยที่สุดในโลกได้คะแนนแปดสิบขึ้น การศึกษาเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาก็มีทั้งป้องเหมือนที่ท่านกรรมาธิการพูดแล้วก็ปราบ
ค่ะ
ปราบก็คือกฎหมายต้องเข้มแข็ง
ครับ
ทีนี้เมื่อกฎหมายเข้มแข็ง เราจะทำอย่างไร
อืม
ผมคิดว่า สร้างจิตสำนึกการศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏสารคามสมาคมศิษย์เก่า พยายามทำหลักสูตรเหล่านี้ขึ้นมาหลักสูตรธรรมาภิบาล
ค่ะ
หลักสูตรป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ท่านกรรมาธิการก็ต้องส่งเสริมด้วย
เอาตั้งเอาตั้งแต่ท่านวิชัยเขาตีเอาเรื่องเรื่อง
ซึ่ง
เรื่องการป้องกันนี่ เราตั้งแต่นักเรียน
ครับ
นักเรียนชั้นชั้นประถมชั้นอนุบาล
ค่ะ
เอาปลูกฝังนะครับแม้นักเรียนเองก็ก็รุ่นรุ่นใหม่นี่แม้แต่เลือกหัวหน้าชั้นนี่ยังมีการ แจกอมพรเนี่ยนะครับเรานี่ครูต้องครูต้องมีส่วนร่วมทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการป้องกันนะครับเรามาทำทุกวันคือปลายเหตุ
ค่ะ
เหมือนท่านรู้ใช่ว่าการศึกษานี่เป็นส่วนหนึ่ง นะครับท่านฝากฝากครูบาอาจารย์ทุกคน นะครับว่าช่วยกันสอดส่องตั้งแต่อนุบาลเด็กเข้าก่อนโรงเรียนตั้งแต่พ่อแม่นี่แหละ
อืม
พ่อแม่ให้ลูกมีสองคนบางทีให้ให้มีมีเส้นมีสายลูกคนโตเนี่ยไม่กินนมลูกคนเล็กรักมากกว่า นะครับเรื่องเรื่องที่สองอยากเรียนท่านท่านพี่น้องท่านผู้ชมครับว่าเรื่องเรื่องนักการเมือง ที่อาจารย์วิชัยพูดถึงเรื่องนักการเมืองเข้ามา นักการเมืองมีหลายประเภท นักการเมืองก็เป็นหนึ่งในในคนที่ผ่านการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับถ้ามันอยู่ที่พี่น้องประชาชนเลือกครับ ถ้าท่านเลือกคนที่ดีคิดว่าคนที่ดี มีความรู้ความสามารถมีความตั้งใจจริงในการที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศชาติ นะครับท่านก็อยู่ที่ท่านเลือกแต่ท่านเห็นว่าสิ่งที่เขาให้ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆ นะครับแต่ท่านเลือกไปนี่ ท่านท่านนึกออกไหมครับหว่านพืชต้องหวังผล ไม่มีใครหว่านพืชแล้วไม่หวังผลนั้นท่านต้องคำนึง การเลือกตั้งตั้งแต่อีกอีกเดือนหน้าเนี่ย นะครับจะท่านจะเลือก ท่าน เลือกสมาชิกสภาจังหวัดสมาชิกสภาอบจ หลังจากท่านเลือก เทศบาล ต่อจากเทศบาลท่านจะเลือกอบต นะครับส่วนสสในปีเจ็ดสิบถ้าไม่มีการยุบสภาก่อนแต่ว่าขอฝากนะครับว่าพี่น้อง พี่น้องเป็นคนกำหนด พี่น้องประชาชนนี่อึดอัด รำคาญภาษาสันหนหวย อยากทำแบบเขาเนี่ยแหละ ถ้ามีโอกาสเพราะทุกคนอยากสบาย อยากมีรายได้ที่มากขึ้น โดยที่ลงทุนน้อยที่สุด นะครับแต่ว่าไม่มีโอกาส หลายคนบอกถ้ามีโอกาสจะทำอย่างนั้น ผมเคยถามนักเด็กนักเรียน
ครับ
ที่จบมสามหก จะเป็นอะไร เขาบอกจะเป็นตำรวจ เอ๊ะทำไมชอบเหรอบอกเพื่อนเขาบอกเป็นตำรวจรวยดี นั่นก็หมายความว่าปลูกฝังความรู้สึกว่า
อืม
คนเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเราประเทศที่ ผู้ปกครองเราส่วนใหญ่เป็นคนฐานะไม่ค่อยดีทำทำไร่ทำนาเนี่ย นะครับลูกเกิดมาก็ ผู้ปกครองว่าจบแล้วไปเป็นเจ้าคนนายคนนะ
ครับ
แล้วจะสบายเขาว่าสบายไว้ติดหูอยู่สบายอย่างไรเงินเดือนเล็กนิดเดียวไม่มากก็จะได้เห็นเพื่อน เห็นเพื่อนทำได้ก็อย่าทำ ฉะนั้นนะครับอย่าเอาลัทธิตัวอย่างมานะครับนักการเมืองที่ที่เรียน ว่านักดีก็เยอะครับไม่ดีก็มีเหมือนข้าราชการทั่วไป
ค่ะ
คนที่เขาไปหา ผลประโยชน์นะครับอย่างชัดเจนว่าถ้าเกิดการ ทุจริตคอร์รัปชันก็เกิดมีผลคดีโทษหนักมาก โทษหนักมากครับอย่างเห็นชัดเจนว่า มันไม่ทุกวันนี้เรามีโทรศัพท์ มีโซเชียล นะครับใครทำอะไรผิดเห็นไหมครับมีการจับ นายก ท้องถิ่นมีการจับอธิบดี มีการวางเงินนับเงินต่อหน้า เหล่านี้นะครับทุกคนแต่พี่น้องต้องกล้า
อืม
ต้องกล้าแสดงออก ต้องกล้าช่วยกันคุ้มครองสิทธิ
อืม ค่ะ
ผลประโยชน์ของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ
นี่แหละค่ะสำคัญมากๆค่ะ
ผมอยากจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า มันจะถึงปีใหม่
ค่ะ
ผมคิดว่าผมกับท่านชลาท่านดรสมยงทาง NBT ทางกรมประชาสัมพันธ์เราเริ่มขับเคลื่อนกระบวนการนี้ เราจะต้องเริ่มต้นถ้าจะมีความหวัง ต้องเริ่มต้นเอาจริงเอาจังในการสร้างจิตสำนึก
อืม
จากจิตสำนึกเป็นอุดมการณ์เหมือนหลายๆประเทศที่เขา
ค่ะ
ประสบความสำเร็จที่ผมประกาศมา เราจะต้องตระหนักว่าเราอยู่อีกไม่นานแต่ลูกหลานจะอยู่อีกนาน
อืม
เราจะต้องร่วมกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่เริ่มต้นที่จะสร้างจิตสำนึกมีพฤติกรรมที่ต่อต้านคอร์รัปชัน เราจะละอายต่อลูกหลานผมอยากจะฝากว่าหากกอบโกยโกงกินจะสิ้นชาติเงินกี่แสนกี่ล้านบาทหรือช่วยได้ หากคุณโกงคุณกินจนตาลาย ผลสุดท้ายคนบรรลัยคือประเทศไทยของคุณเองครับ
อืม นี่แหละค่ะก็ถึง
ครับถ้าคนนึกได้
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าถ้า คนจำได้ ความจริงเขารู้อยู่ รู้อยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันมันมีกิเลสอย่างที่ผมเรียน <laughs> กิเลส
ค่ะ
กิเลสทำให้คนหูหนวกตาบอดได้ นะครับฉะนั้นถ้าไม่มีกิเลสก็บ้านเมืองก็มีธรรมาภิบาลมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาคอร์รัปชันก็ลดลง
นั่นแหละค่ะ
นะครับขอข้าราชการทุกหมู่เหล่าครับปีใหม่แล้วท่านนะครับท่านลดกิเลสท่านลง
ค่ะ
นะครับอย่าอยากได้ใครดีเกินกว่าฐานะเกินกว่าความสามารถเกินกว่าตำแหน่งที่ท่านมีอยู่ให้เป็นไปตามคำลองของธรรมนะครับตามอำนาจหน้าที่ของท่านและบ้านเมืองก็จะเกิดความสงบสุข
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั่วไปครับ
นี่แหละค่ะ ก็จะได้เป็นแนวทางนะคะ ในการพัฒนาประเทศนะคะ ขจัดเรื่องของการทุจริตออกไปนะคะ นี่คือตัวขวางการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริงค่ะ ก็จะเริ่มได้นะคะ ก็ต้องเริ่มจากการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีนะคะ เพื่อที่เราจะได้สร้างบ้านเรานะคะ ให้เป็นบ้านที่น่าอยู่นะคะให้กับลูกหลานต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับ
วันนี้ค่ะ รายการมองอีสานผ่าน NBT หมดเวลาลงแล้วนะคะ หนูดีพร้อมแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ